กิจกรรม Healthy ระยองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการชื่อผังเมืองสุขภาวะ โดยกระบวนการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชนครับจริงๆอาศรมศิลป์เองเราทำเรื่องการพัฒนาพื้นที่สาธารณะมาหลายปี แต่ว่าเรารู้สึกว่าที่จังหวัดระยองเนี่ยมันมีความน่าสนใจ มันมีความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับชุมชนเนี่ยที่มันจะเชื่อมโยงเป็นภาพรวมได้ อยากจะลองใช้โอกาสนี้เป็นตัวที่แทนที่จะมองโครงการเป็นจุดๆเป็นพื้นที่มามองภาพรวมของเมืองร่วมกัน ก็เป็นที่มาของโครงการนี้
งานวันนี้เป็นสิ่งที่พูดได้ว่าเราจะเริ่มทำให้ความเป็นเมืองอุตสาหกรรมในภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองเข้ามาในจังหวัดเราเนี่ยเปลี่ยนภาพลักษณ์ของการสร้างเมืองที่สร้างรายได้ให้กับคนทั้งประเทศเป็นเมืองแห่งความสุข
กิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการออกแบบและพัฒนาเมืองสุขภาวะ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองสุขภาวะ และสร้างการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมวิถีสุขภาวะ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวระยอง
การออกแบบให้เราอยู่ร่วมกับอุตสาหกรรมเป็นเรื่องจำเป็น ไลล่าก็เลยส่งเสริมที่จะให้มีการทำเรื่องโปรเจกต์ของเมืองสุขภาวะ ก็เลยร่วมมือกับทางสสส แล้วก็ทางสถาบันอาศรมศิลป์ที่ไปทำงานวิจัย ที่เราหวังจะออกแบบเมืองของเราเนี่ยนะครับให้เป็นเมืองสุขภาวะให้ได้ครับ
เป็นโครงการที่ดีนะคะ แล้วก็สอดรับกับเรื่องของนโยบายและยุทธศาสตร์ของสสส เพราะสสส เราเนี่ยมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการที่จะทำให้ทุกคนบนแผ่นดินไทยนะคะ มีวิถีชีวิต มีสังคม แล้วก็มีสุขภาวะที่ดี มีสภาพแวดล้อมที่ดี
การร่วมมือกันในการทำเป็นต้นแบบสุขภาวะเนี่ยนะครับจะให้คนที่อยู่ในสังคมเมืองอุตสาหกรรมได้มีภาวะความเป็นสุขในทุกมิติ การทำ MOU หรือข้อตกลงของเราวันนี้ อาจจะมองเป็นความเริ่มต้น ที่เราจะทำให้ เมืองระยองของเราเป็นเมืองแห่งความสุข